ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอเบตงจัดพิธีมอบหมวกและผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทานสำหรับผู้สมัครจิตอาสาพระราชทานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเบตงนายอมรชุมช่วยนายอำเภอเบตงและผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอเบตงได้เป็นประธานพิธีมอบหมวกและผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทานสำหรับผู้สมัครจิตอาสาพระราชทานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน เจ็ดสิบ คนค่ะโดยมีจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ได้บรรยายการเป็นจิตอาสาพระราชทานที่ดีให้แก่ผู้เข้ารับมอบสิ่งของพระราชทานก่อนพิธีรับมอบอีกด้วยค่ะด้านนายอมรชุมช่วยในอำเภอเบตงได้กล่าวว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจและพระราชทานหมวกและผ้าพันคอจิตอาสาเพื่อปลุกจิตสำนึกให้ชาวไทยรู้จักรักสามัคคีมีจิตสาธารณะมีความเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันตลอดจนร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์แก่สังคมตามพระบรมราโชบายที่จะสืบสานรักษาต่อยอดเพื่อนำพาให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะคณะจิตอาสาพระราชทานเป็นบุคคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้มาปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละและปฏิบัติภารกิจร่วมกับหน่วยงานราชการในการจัดกิจกรรมเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวมมาเป็นระยะเวลาต่อเนื่องสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่ค่ะได้แก่การพัฒนาขุดลอกคูคลองการซ่อมแซมถนนการดูแลรักษาความสะอาดสถานที่สาธารณะการแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยการปลูกต้นไม้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช